สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่4พบกับคุณครูกิตนาบุญมิทวีนะคะวันนี้คุณครูมีคําประพันธ์สุภาษิตให้ข้อคิดสอนใจพฤกษภพพกาสอนมาให้นักเรียนได้เรียนรู้กันค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้อธิบายความหมายของคําจากคำประพันธ์สุภาษิตได้ 2. บอกข้อคิดที่ได้รับจากการอ่านเพื่อนําไปใช้ในชีวิตจริงได้และ 3. ท่องจําบทอักขยานพฤึกศพพกาสอนได้ถูกต้องค่ะพฤึกศพพกาสอนเป็นชื่อที่ตั้งขึ้นของบทประพันธ์สองบทที่นํามาจากวรรณคดีไทยเรื่องกิษณาสอนน้องคําฉันค่ะ พฤึกศพพกาสอนพานิพนธ์ของสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสทรงนิพนธ์ถวายพระบาทสมเด็จพระนัางเก้าเจ้าอยู่หัวร,รัชกาลที่สามเพื่อจารึกลงบนแผ่นศิลาเมื่อครั้งปฏิสันคอนวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามในระหว่างพุทธศักราช2374ถึง2 3 7 7พลึกศพพกาสอนเป็นกวีนิพนธ์ทอนหนึ่งที่มีผู้คนนิยมนำไปกล่าวถึง นำไปท่องการอ่านหรือการเขียนดังนั้นเราจึงควรทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำความหมายให้ถูกต้องชัดเจนค่ะเราไปอ่านคำประพันธ์พฤกษภกาสอนพร้อมๆกันก่อนนะคะนักเรียนพฤกษภกาสอนอีกกุญชออันปลดปรงโททนเสน่งคงสำคัญหมายในกายมีนรชาติตีวางวาย มาลายสิ้นทั้งอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกาการอ่านคำประพันธ์พฤึกศพพกาสอนในรูปแบบทำนองเสนอะคุณครูนำมาฝากเด็กๆด้วยนะคะให้นักเรียนฝึกอ่านพร้อมๆกันนะคะพฤึกศพพกาสอนอีกุญชอนอันปลดปลง ททน,จนเจเน่งคงสำคัญหมายในกายมีนาราชาติิวางวายมาลายสิ้นทั้งอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา เป็นอย่างไรกันบ้างคะในการอ่านคำประพันธ์พฤกศปกาสอนไม่ยากเลยนะคะเอาละค่ะเราไปเรียนรู้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำศัพท์ในบทประพันธ์กันนะคะคำศัพท์สำคัญก็มีคำว่าพฤกศกาสอนกุญชรทนเสน่งนรชาติสถิตวางวายมะลายอินทรีโลกา คำศัพท์แรกนะคะคำว่าพฤกษศหมายถึงวัวน,นะคะเป็นคำนามอ่านได้สองลักษณะคือพฤกษศหรือพฤตศในคำประพันธ์นี้นะคะมีคำต่อว่ากาสอนมาต่อท้ายอ่านตามลักษณะคำประพันธ์อ่านว่าพฤกษศพระกาสอนออกเสียงพระที่ตัวพอสำเพอด้วยนะคะนักเรียนลองอ่านพร้อมๆครูเลยคะ่ะ รืศพกาศนคำศัพท์ต่อไปค่ะคำว่ากาศนค่ะอ่านว่ากาอนหมายถึงผู้เที่ยวไปหาบ่อน้ำบ่อยๆหมายถึงควายนะคะเป็นคำนามค่ะคำที่มีความหมายเหมือนคำว่าควายเช่นมหิตลุลายกระบือทุย คำศัพท์ต่อไปค่ะคำว่ากุญชรคือช้างค่ะเป็นคำนามเช่นกันนะคะอ่านว่ากุญชรหมายถึงชื่อสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมคำว่ากุญชรหรือช้างเนี่ยนะคะมีคำที่มีความหมายเหมือนอยู่หลายคำค่ะเช่นคำว่าโคดสารคชาหัตถีค่ะ คำต่อไปค่ะคำว่าทนตะหรือคำว่าทนเมื่อใส่กรันแล้วเราจะไม่ออกเสียงนะคะคำนี้เป็นคำนามในบทประพันธ์หมายถึงฟันหรืองาช้างนั่นเองนะคะคำว่าโทแปลว่าสองค่ะโททนก็คืองาทั้งสองนั่นเองค่ะเราเรียกลักษณะนามก็คือกิ่งนะคะฉะนั้นงาช้างจะมีสองกิ่งค่ะ คำตอบไปคำว่าสะเหน่งอ่านว่าสะเหน่งคำนี้มาจากภาษาเขมรน,นะคะหมายถึงเขาของสัตว์โดยเฉพาะอย่างยิ่งสัตว์เพศผู้นะคะมีเขาที่สวยงามจะเป็นความสง่างามของสัตว์ชนิดนั้นๆค่ะคำต่อไปค่ะคำว่านรชาติคำนี้อ่านว่านรชาติไม่อ่านว่านาระนะคะเป็นคำนามค่ะแปลว่าคนนะคะ ต่อไปค่ะคำว่าวางวายเป็นคำกริยาหมายถึงตายค่ะ,ะนรชาติวางวายลักษณะการอ่านเช่นเดียวกันกับวักที่ว่าร ok ึศพกาศเวลาอ่านต้องอ่านต่อเนื่องนะคะตามลักษณะคำประพันธ์ค่ะคำต่อไปคือคำว่ามะลายเป็นคำกริยาแปลว่าแตกตายทำลายหมายถึงตายนั่นเองนะคะ อินซียะหรืออินซีทอรอสารีเป็นคำควบไม่แท้ทอรอออกเสียงเป็นซอนคำนี้อ่านว่าอินซีนักเรียนต้องจำนะคะอินซีที่แปลว่าร่างกายจะต้องมียอ,อยักษ์เป็นตัวการันค่ะคำต่อไปค่ะคือคำว่าสถิตแปลว่าอยู่ตั้งอยู่เป็นคำกริยาคำนี้เด็กๆบางทีอาจจะเขียนผิดเติมยอ,อยักษ์เป็นตัวการันคำที่ถูกต้องจะต้องไม่มียอ,อยักษ์เป็นตัวกาันค่ะ และคำสั์สุดท้ายคำว่าโลกาเป็นคำนามหมายถึงโลกค่ะก็คือพื้นแผ่นดินที่มีมนุษย์อาศัยอยู่นั่นเองค่ะ จากคำประพันธ์สุภาษิตให้ข้อคิดสอนใจพฤกษพภกาสอนเนื้อหาของบทประพันธ์นี้จะให้คติกับเราว่าบรรดาวัวควายและช้างเมื่อตายไปแล้วยังมีเขาและหนังเหลือไว้ให้เป็นประโยชน์แต่คนเราเมื่อตายไปก็ไม่หลงเหลืออะไรจะเหลือก็แต่ความดีและความชั่วที่จะให้คนระลึกถึงและพูดถึงเราในด้านไหนนะักเรียนลองคิดดูนะคะว่าเราควรจะทำความดี หรือจะประพฤติในทางที่ไม่ดีคำประพันธ์ให้ข้อคิดที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันซึ่งเราสามารถกระทําความดีและเว้นความชั่วเพราะความดีกับความชั่วเป็นสิ่งที่คงอยู่เสมอไปแม้ว่าเราจะตายไปแล้วคนก็ยังกล่าวถึงพูดถึงแล้วเราจะเลือกให้คนพูดถึงกล่าวถึงเราในด้านไหนคะ เราก็จะต้องเลือกด้านความดีนะคะดังนั้นเราจึงควรกระทําความดีอยู่เสมอค่ะสําหรับในวัยของเด็กๆก็ทําความดีได้นะคะโดยการรักพ่อแม่ด้วยใจของเด็กๆเลยนะคะเพราะว่าความรักพ่อแม่เชื่อฟังพ่อแม่ตั้งใจเรียนช่วยพ่อแม่ทํางานบ้านทําให้พ่อแม่มีความสุขนั่นคือความดีที่นักเรียนพึงปฏิบัติและกระทําได้ค่ะ เมื่ออยู่ในสังคมและคนรอบข้างนักเรียนสามารถทําความดีได้เช่นกันเช่นการมีน้ําใจให้กับญาติพี่น้องและเพื่อนๆนช่วยเหลือเพื่อนเต็มกําลังความสามารถอย่ากเกินความสามารถเกินไปเพราะการช่วยเหลือเราต้องรอบคอบและวิเคราะห์ให้ดีในการช่วยเหลือในบุคคลแต่ละคนด้วยค่ะ ค่ะและสุดท้ายนี้นะคะก็ฝากเด็กๆนำคำประพันธ์สุภาษิตให้ข้อคิดสอนใจพลึกศพปากสอนไปคิดไปกระทำข้อคิดสำคัญก็คือควรทำความดีอยู่เสมอค่ะ สำหรับภาระงานในคลิปนี้คุณครูมอบหมายให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดภาษาไทยพววหน้า2 4 6ในวันพุทธที่1กันยายนพุทธศักราช2564และในวันพฤหัสที่2กันยายนพุทธศักราช2564คุณครูมอบหมายให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดจากหนังสือภาษาไทยพววหน้า247ค่ะเราไปดูรายละเอียดในแบบฝึกหัดแต่ละข้อเลยนะคะ ในหน้า246ข้อ1ให้นักเรียนเขียนคำอ่านของคำต่อไปนี้ในคลิปนี้ได้ให้ความรู้กับนักเรียนแล้วนะคะคำอ่านคำศัพท์เหล่านี้วิธีอ่านอ่านอย่างไรอ่านตามลักษณะคำประพันธ์นะคะ ในข้อ2ค่ะให้นักเรียนเลือกคำที่มีความหมายเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องมีความหมายของคำอยู่ตรงกลางและมีคำศัพท์อยู่ในแผนผังความคิดนักเรียนเลือกเติมคำศัพท์เข้าไปได้เลยค่ะต่อไปนะคะเป็นภาระงานในหนังสือภาษาไทยพวนหน้า247 ข้อ3ค่ะให้นักเรียนเขียนตัวเลขหน้าข้อความที่กำหนดเพื่อเรียงลำดับข้อความตามความหมายของคำประพันธ์แล้วเขียนเรียบเรียงใหม่ให้เป็นข้อความเดียวกันค่ะและในข้อ4ค่ะให้อธิบายข้อคิดเช่นข้อคิดจากข้พันธ์นักเรียนได้ข้อคิดอะไรสิ่งที่นักเรียนจะปฏิบัติเป็นอย่างไรและปฏิบัติแล้วจะเกิดผลอย่างไรค่ะ และภาระงานที่สําคัญนะคะก็คือให้นักเรียนท่องบทอักขยานพึกศพพกาสอนโดยให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอทดสอบการท่องในหนังสือภาษาไทยพวนา้า245นะคะและส่งเข้ารายส่วนตัวของคุณครูผู้สอนนะคะเรียนภาษาไทยกับคุณครูท่านใดส่งเข้ารายส่วนตัวของคุณครูท่านนั้นค่ะเริ่มส่งได้ตั้งแต่วันที่2ถึง12กันยายนพุทธศักราช2 5ง 164ขั้นตอนการท่องค่ะนักเรียนก็แนะนำชื่อนามสกุลชั้นเลขที่และก็เริ่มท่องบทอักขยานพร้อมกับบันทึกวิดีโอแล้วส่งเข้าลายส่วนตัวของคุณครูผู้สอนนะคะสำหรับภาระงานในบทเรียนเรื่องพึกธศพภาสศรคงจะไม่ยากเกินไปสำหรับนักเรียนขอให้นักเรียนตั้งใจและทำงานให้เรียบร้อยนะคะเมื่อทำเสร็จแล้วก็ถ่ายภาพ ให้ชัดเจนส่งเข้าอารบ,บ้านภาษาไทยและฝึกการท่องอาขยานอย่างถูกต้องโดยคุณครูจะแนบคลิปวิดีโอการท่องบทอาขยานที่ไพเราะให้กับนักเรียนได้ฝึกฝนกันอย่างเต็มที่ค่ะอย่าลืมนะคะทุกคนทำความดีอย่างสม่ำเสมอถ้าทุกคนทำความดีสังคมก็จะเป็นสุขและมีความสาม,มาคัคคีจะนำพาประเทศของเราให้เจริญรุ่งเรืองค่ะ สวัสดีค่ะ